เช็คอินสุพรรณบุรี
ทริปนี้
ครบทั้งชิล
ทั้งสูง
ทั้งอิ่มใจ เพราะแต่ละที่ที่พาไปมีครบทั้งคาเฟ่ wakeboard และสกายวอล์กหลากหลาย way หลายสไตล์สุดๆ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ น้องเขานัดมาณที่แห่งนี้ที่ไหนก็ไม่รู้แต่เต็มไปด้วยท่ามกลางป่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะหลอกพี่มาทำอะไรหรือเปล่านะคะ ยิ่งแบบเป็นสาวโสดอยู่ด้วยกลัวมากเลย แต่เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เดี๋ยวต้องไปส่องก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อยู่ๆรถก็พามาส่งเนี่ย โอ้อะเห็นแล้วค่ะ เขานั่งกันอยู่ตรงนู้นค่ะ เขาสวีทกันอยู่ค่ะ ไปดูค่ะ ว่าทำอะไรกันค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล น้องค่ะ
ใครจะป้า
ฮัลโหล
เดินดีๆนะคะ เดี๋ยวตกน้ำบอกตัวเอง
บอกตัวเอง
บอกตัวเอง บอกตัวเอง ยังไงเนี่ย
มาช่วยถือให้
ทำไมล่อลวงพี่แบบสาวโสด น่ากลัว
อ้าว
น่าทะนุถนอมมาท่ามกลางป่าเขาขนาดนี้
ต้องมีกันบ้างแหม
เออ
อยู่แต่ในเมืองเบื่อไหม
ใช่ อันนี้เราเราพาออกมาแบบว่านิดนึงขอบขอบเมืองใช่
เมือง นิดนึง ขอบเมือง
ขอบเมือง
คือพี่อะไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือแบบว่านัดรถมารับเสร็จปุ๊บเขาพามาส่งที่นี่ แล้วก็เห็นมีแต่ป่าๆ แล้วก็เนี่ยเดินมาก็เห็นแบบน้ำเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้คือเขาเป็น wake park คือจะบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Little Plant Cafe เนาะ and Wake Park
อ่า
ชื่อเต็มๆของเขา ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีคาเฟ่ก็คือมีอาหาร
ค่ะ
มีเครื่องดื่มนี่สั่งเครื่องดื่มรอป้าแล้ว เฮ้ย แต่ว่าอยากจะให้พาไปดูตรงที่เขาแบบเล่น wake wakeboard ก่อน
มีด้วยเหรอ
นี่
ไหน
ที่เห็นนี่คือบ่อสำหรับเล่น wakeboard
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปอวดดีกว่า เมื่อกี้คือแบบว่านั่งดูเพลินมาก
เป็นความใฝ่ฝันของพี่
ที่อยากเล่น
ที่อยากดู
ถ้าป้าเล่นป้าเล่นเลยนะ เดี๋ยววันนี้น้องรอข้างบน
ถ้าเล่นเนี่ย น่าจะอยู่แค่คืบเดียวแล้วค่ะน้อง
ไม่คือเอาจริงๆถ้าสมมติว่าเรามาที่ร้านเนี้ยเป็นร้านสุดท้ายอะเราก็จะลงเล่นแล้วแหละ แต่ว่าเรามาเป็นร้านแรก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยอยากดูอ่ะความจริงแพรอยากเล่นมากเลยค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะครับโทษที
ชื่อเอครับ
พี่เอ
ครับ เป็นครูสอน wakeboard อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วย
อ๋อ นี่เรามาเจอตอนี่หว่า
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนแผนปกติเราต้องเสียตังค่าตั๋วไปเล่นนี่
อ่ะ ถูกปกติ
อันนี้พี่แนะนำว่าเราไม่ต้องบินมาเล่น เรามาเล่นที่นี่
โอ
เอ
ใช่
เค
อ
ค่าใช้จ่ายถูกกว่า
ถูกกว่าด้วยเหรอคะ
แปลว่าถ้าสมมติเราเล่นแบบว่าสโนว์บอร์ดอยู่แล้วก็อาจจะพอมีพื้นฐานบ้าง
มีพื้นฐานเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ไม่ใช่แบบหนูลงปุ๊บจมตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่น่าจะไปจมถึงตรงแถวฟุตบอลลูกแรกอะครับ
อาจจะต้อง balance
<laughs> แล้วแล้วแล้วอย่าง wakeboard นี่หลักการของมันนี่คือเป็นยังไงล่ะครับ
ก็คือเอ่อ balance ตัวเองให้อยู่บนบอร์ดครับ ตัวตัวเคเบิลมีหน้าที่ทำให้เกิดแรงเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
เมย์ขอถามค่ะพี่ถ้าสมมุติว่าแบบไม่มีพื้นฐานเลย นานไหมคะ กว่าจะแบบว่าเคลื่อนตัวไปได้เล่น
สิบนาทีครับ
อันนี้อัน สิบนาที
ใช่
อุ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยสิบนาทีสิบนาที
ประมาณประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีอ่ะก็ก็จะแบบว่าขึ้นบอร์ดได้วิ่งทางตรงได้
สิบห้า
แต่ยังเลี้ยวไม่ได้
อืม อ
พอืเริ่มเลี้ยวอ่ะก็จะเริ่มยากขึ้น
ม
คนเราส่วนมากเราจะกลัวเหมือนเราหัดขี่จักรยานครั้งแรก เราจะไม่กล้ากดเพราะเรากลัวที่จะล้ม
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งกับมันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างนี้ผมถามสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวหรือว่าเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างพี่
เตรียมมาแค่ชุดที่จะเล่นน้ำได้อะครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นครีมกันแดด
อ๋อแปลแปลว่าที่นี่คือมีอุปกรณ์ให้ยืมให้ใช้ด้วย
ใช่พร้อมเปียก ใช่ครับ มีมีบอร์ดให้มีเสื้อชูชีพให้มีหมวกกันน็อกให้
อ๋อแล้วพวกพวกนี้นี่เขามีเป็นของตัวเองกันไหมครับ
ส่วนมากมีของตัวเองกันครับถ้าเกิดว่าเล่นเล่นประจำเล่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเอง
อ๋องั้น อ๋อเข้าใจแปลว่าถ้าเกิดสมมติมืออาชีพมามีของตัวเองมาก็คือมาเล่นได้เลย
ลงได้เลย
ใช่ค่ะ อยากเล่นมากเลยค่ะ ทำไงดีคะตอนนี้
น่าสิอยากเล่นน่าเสียดายอ่ะ
เอางี้เบื้องต้นเดี๋ยวเรายืนดูนิ่งๆก่อนลองให้พี่เขาโชว์ให้เราดูก่อนว่ามันเล่นยังไง
<laughs>
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าดูแล้วมันไม่ยากเกินไปเดี๋ยวเราส่งตัวแทนส่งป้าไป
โอเค
กระดูกเปราะบางอย่างหนู <laughs> ได้ค่ะ ไปดูกันค่ะ
ไปครับพี่รบกวนด้วยครับ
ว่าตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วว้าไปแล้วพี่เอไปแล้ว หุยเท่อะอยากเล่นมั้งอะ
แต่เอาจริงๆไงว่ามันมันอาจจะดูเหมือนไม่ยากนะแต่ไอ้ว่าถ้าเล่นจริงๆสำหรับคนมือใหม่ว่ายากนะ
แต่พี่เอบอกเราว่านี้ไม่เจ็บไงอ่า
ว้าวเฮ้ยมันมีไอแดดเอาหน่อยมะ ตั้มเอากันแดดหน่อยมะ
ได้ได้
อันนี้น่าสนนะคะ ดูไม่เจ็บตัวด้วยค่ะ นี่คือยังไงอะคะ ระหว่างดูพี่เอ
ใช่ ระหว่างดูพี่
พี่เอ พี่เอลงน้ำปุ๊บเรา
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน
แดดมันร้อน แดดมันร้อน
ตอนก็ได้คุยกับพี่พนักงานแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็น wake park ที่มีบ่อสองชั้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอันดับสอง เป็นอันดับสองที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
เออใช่ว่ะเพิ่งสังเกตตัวนั้นใช่ป่ะ
ใช่คือเขาจะมีสองชั้นเห็นปะปกติ wake park ที่เราเห็นอะส่วนใหญ่มันจะมีชั้นเดียวค่ะ
อืม
ใช่พออันนี้เป็นบ่อสองชั้นปุ๊บก็คือเป็นที่ที่สองของเอเชียอืมแล้วเอาจริงๆคือแบบบ่อที่นี่สะอาดมากนะเพราะว่าแพรเคยไปหลายบ่อมากๆสมัยก่อนน้องเล่นแบบว่าเจ็ตสกีเราก็จะไปแบบเป็นฝึกบ่อเดียวกับบ่อ wake park ใช่ไหมแต่ว่าบ่อมันจะแบบไม่ได้แบบสะอาดขนาดเนี้ยที่นี่คือสะอาดมากๆนี่มาแล้วมาแล้ว
เปียกแน่อุ้ย
ว้า
เฮ้ยพี่เขารู้ระยะนะทำเป็นเล่น เฮ้ย มืออาชีพเราเนี่ยมือสำรอง แต่เอาจริงๆ เนื่องจากที่เนี่ยค่ะ ดูแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่แค่สนามสำหรับเล่นอย่างเดียว เขามีแบบพวกปลูกต้นไม้เพาะพันธุ์ต้นไม้ด้วย ไม่แปลกบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้จริง
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นป้าเป็น plant shop
อ่าใช่มันมีนี่เป็นนี่เห็นปะเขาเพาะปลูก
เดี๋ยวจะไปเล่นเบสบอลไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนั่งดูนี่ไปดูไปเลยเดี๋ยวเรานั่งดู
นั่งดูนั่งดู นั่งดูนั่งดูมาแล้ว เดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปไหว้พระไปท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เก็บไว้หลังไมค์อ่า
รู้เหรอ
ประเด็นคือทีมงานรู้
รู้เหรอรู้ป่ะ
เดี๋ยวมันไม่สนุกเดี๋ยวมันไม่สนุก
รู้ป่ะ
พี่บอกแล้วว่ามันเป็นการทิ้งท้ายไงจะเข้าปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องเริ่มต้นสิ่งดีๆ
แพรมั่นใจว่า แพรมั่นใจว่าแพรไม่ใช่ตัวโดนแน่
แล้วไอ้ก็มั่นใจนะว่าแน่เลยว่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะขำๆ
อ่า
ไปฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่แล้วคือร้านเขาแบบว่าเป็นแบบเขียวๆ เป็นธรรมชาติมากเลยเห็นไหม แล้วแบบเขาแบบจัด landscape ได้แบบน่ารักมากเลยนะ นี่ นี่คือทางเดินจากข้างหลังตรงนู้น ตรงนู้นเป็นบ่อ wake park ใช่ไหม แล้วแบบเดินมาที่นึงก็จะเจอนี่ เป็นคาเฟ่ แล้วด้านหน้าคาเฟ่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนแบบโต๊ะสำหรับ outdoor โอ้โห น่ารักมากเอาจริง
คุณผู้ชมคะ นี่คือมื้อเช้าของอีฉันค่ะ ดิฉันก็สั่งมา ฉันก็ไม่คิดว่า ขอโทษนะคะ มาขนาดนี้
เขาอะกะจะกินเบาที่สุด
และนี่คือเหมือนที่เรานั่งกันอยู่นี่คือข้างหลังเขาเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็น
เขาคือที่เนี่ยเขาเป็นแบบว่าขายต้นไม้ด้วยเขาก็เลยเพาะเยื่อใช่เพาะเยื่อต้นไม้เองบอกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นแลบโชว์มันจะมีใช่มันจะมีแลบที่เป็นแลบใหญ่เลยอะอยู่ข้างในอีก
จำลองจำลอง
ถ้าเกิดเราอยากมาแบบซื้อต้นไม้ที่นี่ก็ก็ซื้อกลับไปได้อย่างนี้หรอ
ใช่เขามีอยู่ตรงไอ้นี่ด้วยนะคะ ร้านอยู่แถวนนทบุรีแถววัดพระเงินใช่ไหม
อืมถอดเงิน
แล้วทำไมถ้าเราเราซื้อต้นไม้เราต้องต้องใช้แลบเลยเหรอถึงขั้นต้องมีแลบเลยเหรอ
มันต้องเพาะกันขึ้นมาใช่
อืมสมัยเด็กๆอะแบบมปลายอะเพื่อนพาไปจตุจักรแล้วก็แบบซื้อกระบองเพชรมาสองอาทิตย์แม่งตายสุดท้ายก็เลยคุยกันว่าแบบทำอย่างอื่นดีกว่าปลูกต้นไม้ไม่น่ารอด
อร่อยมากสุดยอดมาก
อิ่มมาก
ต้องบอกเลยนะคะว่ามาแถวอู่ทอง
อิ่ม
ฝากท้องที่นี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ผักก็สด สดจนกระเด้งเลย คืนนี้ทำเอง แต่ว่าอร่อยจริงๆทุกเมนูนะคะ
ใช่แล้วก็ แล้วก็แบบ
คือถ้าเกิดสมมติว่าพาเด็กๆมานะแล้วแบบเด็กๆลงไปนู้นนะผู้ปกครองก็มีที่นั่งรอเย็นๆบอกเลย
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเรากินกาแฟ คอกาแฟจะรู้เลยว่าแบบ
กาแฟเขาดีนะ
กาแฟที่ดีเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงเออใช่อันนี้เรื่องจริง
มันเป็นยังไง ต้องมาที่นี่ค่ะ
เอาไปงั้นเราไปที่แรกกันนะเราจะไปไหนก่อนนะป้า
เราจะพาไปอิ่มใจอิ่มบุญ แต่ว่าอิ่มบุญในครั้งนี้มันมีเซอร์ไพรส์รออยู่
โอเค เอาอีกแล้วสะพายอีกแล้ว
ไอยังไม่รู้
จริงเหรอยูไม่รู้เหรอ
ก็ไอมาพร้อมยูไอจะรู้ได้ไง
โอเค
เราอาจจะแบบขึ้นเขาลงห้วย หรือทำอะไรก็ได้ที่มันท้าทายสุดๆ เอ
โอ้ย
ท้าทายเลยวะเนี่ย
อ
เอาไปเดี๋ยวเราไปกัน
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ใช่ไอแล้วแหละ
เออ
เอ
โดนแน่ตาม
อ ใช่
ทันนันทา
นี่คือผามังกรบินค่ะ
ว้าว
ว้าวแล้วยูเห็นยังที่บูชายูอยู่ตรงไหน
นี่ค่ะแท่นบูชาของตั้มค่ะ
ทันนันทา
อยู่ๆก็น่าซีด คือจากที่เราออกจากคาเฟ่เมื่อกี้มาแล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะที่ผามังกรบินนอกจากมีพระพุทธรูปที่เราจะมาสักการะอย่างสวยงามแล้ว เราก็จะพาตั้มมาแบบรีแลกซ์ด้านนี้ส่งท้ายปีกันค่ะน้อง
มันคืออะไรอ่ะ
เดิน เดินรอบหนึ่งนี่เท่ากับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทำไม
ต้องเดินสิ
เราต้องเดินเว้ยมันเป็นสิริม่งคลไอ
ใช
คือเราต้องขึ้นไปบนนั้นเหรอ
ใช่
โอ้เขาอาจจะไม่ได้ให้ทุกคนขึ้นหรือเปล่า
ไม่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 ขึ้นไปขึ้นไปค่ะ
เขาอาจจะให้ผู้มีศีลขึ้นหรือเปล่า
ไม่ไม่
น้องศีลไม่ครบอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยนี่ไงลงดินลงโอ้ยธรณีสูบแล้ว เห็นไหม
ไม่ เราจะพาคุณไปขึ้นสวรรค์ด้วยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เขามีรองเท้าให้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
อ่ะนี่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 เขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนค่ะ นี่
เลยค่ะ
แต่สวยก็คือสวยจากข้างล่างก็ได้ไง
เฮ้ยมีเด็กงอแงอ่ะ มีเด็กงอแงแบบว่าไม่ยอมขึ้น
เดี๋ยวจะพาไปบินบนมังกรบินไป ส่งท้ายปีส่งท้ายปีใช่ค่ะปกติที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เออไม่อ๋อนึกว่าไม่กดเลย
จริงๆ ช่วงประมาณแปดโมงเช้าก็สามารถมาสักการะหลวงพ่ออู่ทองได้ครับผมแต่ว่าตอนเอ่อตัวของสกายวอล์กยังไม่ได้เปิดให้ขึ้นอย่างเป็นทางการ
เราจะมาแนะนำเพราะว่าผอบอกแล้วว่าตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่ใช่ไหมคะเป็นต้นไปนี่เราโชคดีแค่ไหนเนี่ยเห็นไหมสิริ
ครับผม
นี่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 
มงคลความโชคดี สีหน้าน่าจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะน้องแพรน้องตั้ม่เนี่ย
นี ไม่สูงเท่าไหร่ตึกสิบชั้นเอง
ใช่ค่ะ
ลงทางไหนคะ
ทางด้านนี้
มาทางนี้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ ไม่เคยรู้ว่ามีสถานที่แบบ
ไม่ไหวไม่ไหว
ค่อยๆเดินมา แล้วแล้วแล้วจะก้าวแล้ว จะถึงแล้ว
อ่าแนะนำให้ไม่ไม่ต้องมองข้างล่างนะครับ มอง
มองข้างบน
มองแนวตรง
ขำอ่ะอ่ะระวังเหยียบน้ำระวังเหยียบน้ำโอเค ค่อยๆค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน วิวคือสวยมากค่ะ
สักการะให้กับพุทธ
นี่
ชนชาวพุทธครับมา
เห็นไหม
สักการะหลวงพ่ออู่ทอง
นี่คือองค์พระ
หก หกศูนย์นะครับผมแล้วก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ช่วงประมาณหกสาม
แต่จริงๆถ้าถ้าไม่ได้มองพื้นเนี่ย จะไม่ค่อยรู้สึกนะ
ใช่ครับ ถ้าเดินคุยไปทั่วไปก็จะไม่
เรื่อยๆใช่อันนั้นคือต้องปล่อยคุณลุงเอาไว้ตรงด้านหลัง
ได้เดินได้
เขาอาจจะช้านิดนึง
ครับ
เขาเก่งมากแล้วในการที่เขาทำใจเดินมาได้กลัวตั้มกลัวความสูง
แต่จริงๆแล้วคือความปลอดภัยกระจงกระจกหลายชั้นมากเลยนะคะ
ลองถึงสามชั้นครับ
อันนี้ข้างล่าง
ใช่ครับกระจกลองถึงสามชั้น
ประเด็นคือตั้มอ่ะไม่เหยียบตรงที่มันเป็นกระจก คือตั้มเหยียบทุกที่ที่แบบว่ามันมีคานเหล็กอยู่
แล้วตอนนี้นะทุกคนเราอยู่กันที่พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมตอนนี้เราอยู่กับท่านผอที่เรียกว่าเป็นผู้ดูแลที่นี่ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการก่อสร้างสกายวอล์กตรงนี้ครับ
อ่า อ๋อเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการก่อสร้างจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าที่นี่เนี่ยถ้าเราไม่ได้เรียกเป็นแบบชื่อเต็มๆเนี่ยเรามีชื่อที่แบบ เอ เค เอ ไหม as no as
ที่พระใหญ่อู่ทองก็ได้ครับ คนก็
อืม
ก็คือเรียก
จะคนในพื้นที่จะใช่ครับ
หลวงพ่ออู่ทอง
หลวงพ่ออู่ทองครับผม
อืมก็คือองค์นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ นี่ก็คือองค์นี้ค่ะ
ใช่ครับ
หลวงพ่ออู่ทองนี่คือเราแกะสลักหินทั้งก้อนเหรอครับ
ใช่ครับ จากหน้าผาเลยเป็นที่แรกที่เดียวครับผมที่แกะสลักพระจากหน้าผาข้างล่างก็จะเป็นที่สักการะของชาวพุทธมาสักการะพระแม่ธรณีอยู่ข้างล่างเหมือนกันใช่ครับผม
โอ้ ตรงนี้เดิมมันเป็นอะไรมาก่อนนะครับ
เดิมตรงนี้จะเป็นสัมปทานเหมืองหินครับผมเหมืองหินใช่ครับสิ้นสุดสัมปทานก็ไม่มีการขยายสัมปทานต่อครับผมก็ทำเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวดำริจากพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าคุณสะอิ่งนะครับตอนนั้นมีดำริในการสร้างพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิขึ้นมาก็เป็นหลวงพ่ออู่ทอง
เหมืองอ๋อ โอเค อ๋อ อืม อ๋อ คือชื่อเต็มท่าน
ใช่ครับอันนี้คือชื่อเต็มความสูงประมาณสามสิบห้าเมตรหน้าตักกว้างประมาณยี่สิบห้าเมตรครับผม
ใหญ่มากนะ
ครับผม
ตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย ผมโดนบังคับขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรียกว่าเป็นสกายวอล์กเนาะ ถูกต้องไหมฮะ
อ่าตรงนี้เป็นสกายวอล์คครับผม
เฉพาะสกายวอล์กเนี่ยกี่เมตรครับ
ความสูงประมาณสามสิบเมตรครับประมาณสามร้อยแปดสิบสี่เมตรครับผมสิบตึกสิบชั้นใช่ครับ
สิบชั้นได้มั้งประมาณเนาะ สิบสิบชั้นเนี่ยยังเท่าหน้าอกท่านเองอะ
พยายามไม่ทำสูงกว่าตัวของไหล่ไหล่ท่านเพราะว่าเดี๋ยวจะมี
อ๋อ
ตั้งใจ
ใช่ครับมีประเด็นที่แบบสูงเกิน
เรียกได้ว่าอันนี้ถ้าเกิดพูดถึงสกายวอล์กก็คือเป็นแบบที่ยาวขนาดนี้
ยาวตอนนี้จะยาวที่สุดครับผมความครับ
โอ้งั้นแปลว่าตอนนี้
ใช่ครับที่ไม่มีเสาค้ำยันด้วยครับผม
ไม่เป็นไรตอนนี้ยังมี
แต่ก็มีการเจาะเข้าไปตรงบริเวณหน้าผาหินครับผม
ที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นนะ
ใช่ครับ
ไม่แต่เขาเป็นผาหินไงตั้มมันแข็งแรงเขายึดอยู่กับผาหิน
แล้วอย่างนี้นี่คือตอนก่อสร้างนี่คือใช้เวลานานแค่ไหนครับเนี่ย
แบ่งเป็นสามเฟสเฟสละประมาณหนึ่งปีครับผม
ก็ประมาณสามปี
สามปีใช่ครับ
ผมว่าก็เหมาะนะครับเพราะว่าถ้าใครที่มาเที่ยวทางสุพรรณบุรีอ่างทองอะไรอย่างเงี้ยก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่เนาะที่อยู่
อืม
ครับผม
แถวนี้
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆเป็นอีกหนึ่งที่นะที่แบบว่าได้มาทั้งทำบุญเนาะแล้วก็ได้มากราบสักการะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ที่สำคัญยังเป็นอีกหนึ่งแบบสถานที่แลนด์มาร์คที่เรามาเดินท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปได้มาเดินสกายวอล์กแบบนี้สวยมาก
เป็น feel ที่แบบมาครบทั้งทำบุญแล้วก็เห็นข้างล่างแอบแวบเห็นมีตลาด
มีตลาดด้วยมีของขายจากชุมชนครับผมเปิดโอกาสให้ชุมชนได้มาขายของพอเราเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชนก็ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวด้วย
เออใช่ตลาดด้วย ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
ครับผม เป็นกระจายรายได้สู่ชุมชน
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วคนผู้ดูถ้าดูอยู่ครับเราจะมองว่าแบบเฮ้ยมันสูงขนาดไอ้ตั้มเดินยังไม่กล้าเดินเลยอ่ะเอาจริงมันไม่เกี่ยวนะมันเป็นมันเป็นความประหลาดของผมเองซึ่งซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาทำไว้แข็งแรงมากแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มีความมั่นคงมากพอที่จะแบบไม่ต้องกลัวหล่นแน่นอนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แอบเห็นระหว่างยืนอยู่ข้างบนนะคะแวบๆคือถ้ามาที่นี่จอดรถไว้ข้างนอกแต่เห็นมีรถไฟฟ้าให้
อ่ารถรางใช่ครับก็ก็จะมีบริการรับกลุ่มผู้สูงวัยที่ไม่มีแรงเดินครับเราก็มีรถรางบริการนักท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆครับผม
คุณผู้ดูหรือว่านักท่องเที่ยวที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะมาเดินสกายวอล์กอย่างเงี้ยอยากจะมาชมบรรยากาศของเราแบบนี้ครับสามารถเช็คข้อมูลได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
เช็คมาที่ทางอพท.อู่ทองได้เลยครับหรือว่าประสานงานกับทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ครับผม
เผื่อใครที่สำหรับอยากจะมาเนาะก็ให้สอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนเพราะว่าบางทีตามฤดูกาลฝนเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันอาจจะใช่มันอาจจะอันตรายนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆเราต้องบอกว่าแบบผมว่าสวยมากนะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยู่แถวนี้ที่รู้สึกว่า เออ น่ามาจริงๆ
จริงค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วจริงๆว้าวนะ ครบทุกอย่างเลย ทั้งเอ่อไหว้พระแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ
ใช่
แปลกใหม่ และรวมถึงมีตลาดมีของกินให้คนได้ไปช็อปด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอย่างที่เมื่อกี้ท่านผอบอกเลยก็คือว่าสามารถ
ใช่
search เข้ามาสอบถามได้นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผอมากเลยนะคะ พาพวกเรามาเดินทัวร์เนาะแล้วเดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยจะเป็นไกด์พาไปเที่ยวชม
ไหว้พระ
ไหว้พระตรงอื่นต่อเอาไปตอนนี้เราลงก่อนดีกว่า น้องตั้มขาสั่นไม่ไหวแล้วค่ะ
เฮ้ย แต่พอเดินไปสักพักมันก็เริ่มปรับตัวได้
โอ้โหเมื่อกี้จิกมืออะเมื่อกี้คือแบบเท้าจิกอย่างเงี้ยโอ้แดด
จริง อืมแดดดี
แดดดีไม่พอพลังงานดีๆมาแล้ว
ถูกต้อง
อันนี้พามาสร้างความอบอุ่นในหัวใจหลังจากที่พาน้องตั้มไปเดินบนสกายวอล์กมา
<laughs> จริงๆก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ
เหรอคะ แล้วมันเป็นไงคะ ไม่น่ากลัว
ก็จริงๆต้องบอกว่าแรกๆอ่ะก้าวแรกๆมันก็เสียวๆอยู่เพราะว่าเราไม่เราไม่ค่อยชินกับความสูงเราไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
อ่า เข้าใจ
แต่พอมันเดินไปสักพักอะเฮ้ยมันรู้สึกว่า
ค่ะ
settle แล้วก็ความแข็งแรงของโครงสร้างเขาเนี่ยมันมันดูไว้ใจได้
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันก็ไหวดีหว่าสุดท้ายก็เดินไปตรงตรงกลางนะ
ใช
เหมือน่ที่พี่เมย์ท่านผอพูดเมื่อกี้เขาบอกมันเหมือนเป็นลักษณะของหัวใจใช่ไหม
ถูกถ้าถ้าเกิดมีโดรนนะคะ ก็คือจะเห็นเลยว่าเป็นหน้าผาที่เหมือนกับโค้งเป็นรูปหัวใจเลย และที่สำคัญนี่ไงกลางหัวใจที่เป็นตัวยื่นออกมาเหมือนเวลาเป็นรูปหัวใจอ่ะ ก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่ออู่ทอง
สา
พามาส่งท้ายปีด้วยการเดินผ่านอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีไม่ดีทิ้งไว้ แล้วเราก็มารับพรจากหลวงพ่ออู่ทองกันค่ะ
สาธุครับกี้เหมือนมี plan คร่าวๆเขากำลังคุยกันอยู่ว่าต้นปีน่าจะเปิด
ใช่แพรว่าน่าจะเป็น feel รอหน้าฝนให้พ้นไปก่อน
ก็เป็นไปได้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วฉะนั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปกราบหลวงพ่ออู่ทอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ
ไปครับ
ค่ะ
โหคือแบบองค์พระใหญ่มากทุกคนเออจริงๆเมื่อกี้เราเห็นจากตรงสกายวอล์กอะก็รู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใหญ่จริง
แต่ตอนนี้คือนี่ ท่านใหญ่มากค่ะ
พระใหญ่ไงพระใหญ่เซมซีต้องใหญ่ด้วยประเด็นคือเราจะเสี่ยงกันยังไงวะ
เออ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 ความพยายามของเขา โอ้โห
จะเสี่ยงยังไงอะ
หยิบง่ายกว่าเปล่าน้อง
เออทำไมคิดไม่ได้วะ
เออทำไมชะโบขนาดนี้เนี่ย
หยิบเลยแล้วกัน
เลขที่เท่าไหร่นะคะอันเนี้ยเลข
เฮ้ยมีเลขด้วยเหรอ
เก้านี่
เลขเก้านั้นดีก้าวไกลก้าวหน้า
อ๋อได้เลขเก้านะคะ
อุ้ยได้เลขเก้าด้วยก้าวไกลก้าวหน้า ปีหน้าจะมีแต่ความก้าวไกลนี่
สาธุ
และนี่มีคำทำนายในนี้เลยนะคะ
ประเด็นคือยังไม่ทันไหว้พระเลยค่ะ เสียบจำซีแล้วค่ะ
ไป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 ไหว้พระกัน จะบอกว่าแค่ขึ้นมา take view แค่ขึ้นมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวตรงเนี้ยก็เป็นบรรยากาศที่แบบดีมากๆแล้ว แล้วการที่อยู่ในที่ที่ดี มีพลังงานที่ดีอ่ะมันจะทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตเว้ยเราเชื่ออย่างนั้น
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเข้าในอุโมงค์เขาบอกว่าเป็นเอ่อทางเข้าเหมืองเก่าอะค่ะแล้วเราก็จะเดินผ่านเป็นแบบว่าเหมือนแผ่นหินเนาะที่เขาแกะสลักสวยมาก ก็จะมีนี่เป็นแบบว่าเรื่องราวของภาพนั้นๆเขาก็จะเขียนอยู่ตรงใต้ภาพก็มาอ่านกันได้ ตอนนี้ feel เหมือนเหมือนเดินอยู่ที่ถ้ำนาคาถ้ำนาคีอะเป็น feel แบบว่าเหมือนเดินขึ้นเขานิดๆเลยอย่างเงี้ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ทางเข้าคืออลังการล้านแปดมากค่ะ นี่ ทางเข้าของเราจะบอกว่าข้างในอ่ะ ยังมีความเป็นแบบ นี่ เป็นผาหินแบบจริงจังมาก นี่แล้วก็มีให้กราบบูชานะคะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
จบจากการพามาวัดแล้วนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีต่อค่ะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราอ่ะจะไปต่อกัน อี พี หน้า มาดูกันค่ะว่าเราจะพาไปที่ไหน เพราะว่าอันเนี้ยค่ะต้องแอบพาน้องตั้มไปพักก่อนค่ะ เพราะว่าขายังสั่นไม่หายเลยค่ะ หยับยิกยิกยิกเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือว่ามาสักการะองค์หลวงพ่ออู่ทองนะคะ เป็นพระประจำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดนะคะ ยิ่งเป็นการส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ มาทำบุญให้สบายใจมาแบบสบายสบายสบายเวค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้าดูซิว่าเราจะพาไปท้าทายที่ไหนต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย